สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดนานๆกดเยอะๆนะคะเดี๋ยวเราไปดูโฉมหน้าที่แท้จริงของยอดกตัญญูกันนะคะ ยอดหญิงยอดกตัญญูวันแม่เปไปเลย10,000เอาของไปกองใหญ่อุ้ยกลายเป็นยอดหญิงทันทีแต่ก่อนหน้านั้นไม่ใช่
หลายหลายๆช่องหลายๆอะไรเขาเอาไปพูดกันนะเอาไปพูดในช่วงเวลาหนึ่งที่มันหนักๆในระหว่างปีนี้นะทุกคน เขาก็จะบอกว่า ลุงเนี่ยนะเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรชอบทุบตีลูกเมียชอบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถีบลูกเมียถีบลูกตกแคร่ตกอะไรช่วงนั้นนะคะทุกคนจริงๆป้าก็เห็นเขาพูดกันแล้วป้ารู้สึก ขำในการ ใช้คำพูดของเขาซึ่งเขาไม่ได้รู้เขาไม่ได้อยู่ อาจจะฟังคนโน้นคนนี้มา แต่ต้องมองก่อนว่าคนโน้นคนนี้เขา รู้สึก เขาเรียกว่าอะไร รู้สึกไม่ดีด้วยรู้สึกว่าอะไรประมาณนี้เขาก็พูดกันขึ้นมา โดยเฉพาะ บรรดาคนในครอบครัวนะคะทุกคน นะ ป้าเห็นแล้วป้ารู้สึกว่า ป้าตอนแรกป้ายังคิดอยู่นะ ว่าตัวเองเกิดจากกระบอกไม้ไผ่หรือเปล่า <laughs> หรือว่าไผ่เป็นคนละข้อนะ ข้อแรกอาจจะสั้นนิดนึงหรือเปล่า ข้อข้างบนก็จะยาวยาวยาวขึ้นมาหรือว่ามันออกจากนอกกอนิดนึง
นี่ค่ะปฐมบทของ เกิดแต่รูกระบอกไม้ไผ่นี่แหละค่ะ สมพรก็พูดเองว่ามีคนพูดโดยเฉพาะคนในครอบครัวว่าไอ้พวยเนี่ยชอบ ทารุณทำร้ายลูกเมียเตะลูก ตกแคร่ถีบลูกตกแคร่เรื่องที่ถีบลูกตกแคร่กระโดดถีบอะไรพวกเนี้ยดูเหมือนคนที่พูดเป็นคนแรกน่าจะเป็น นักข่าว คุณตุ๊กติ๊กเคยพูดและหลังจากนั้นพอไปขอโทษ ชัยพลกับสมพรที่นาดงดอกก็มีการออกมาขอโทษเรื่องนี้ว่าไม่เป็นความจริงตัวเอง พูดขึ้นมาเพื่ออรรถรสอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยเรื่องอื่นเรื่องไล่ตีลูกทั่วสวนยางเรื่องขังลูกไว้ ในรถเวลาที่ลูกทะเลาะกันเอาคนโตไปขังและอีกเรื่องหนึ่งที่อันเนี้ย เขาพูดกัน เยอะโดยเฉพาะยทบของคุณยูทูบเบอร์ของคุณพูดกันในวันที่พาลูกจำได้ไหมคะในสื่อเนี่ยมีข่าวออกมาว่ามี เด็กที่ใกล้ชิด กับ ผู้ต้องสงสัยอะไรเนี่ยนะคะกับชัยพลเนี่ยเด็กที่ใกล้ชิดมีการพูดว่าคนคนนี้เป็นคนอารมณ์ร้อนหยาบคายชอบด่าทอแล้วก็ใช้ความรุนแรงตบตี จะมีเด็กคนไหนมามีโอกาสรองมือรองตีนไอ้พวย ถ้าไม่ใช่ลูกไอ้พวยโดยเฉพาะคนโต มีเด็กไปให้การอย่างนี้แล้วปรากฏว่า ไอ้พวยเนี่ยได้ ทำร้ายร่างกายลูกดิฉันใช้คำนี้ดีกว่ามีบางคนบอกโดดถีบหรืออะไรเงี้ยบนโรงพักคงไม่ใช่อะค่ะ แต่มียูทูบเบอร์ของเขาเองหลายคนเห็นแล้วก็ยืนยันว่ามันมีการทำร้ายร่างกายคือบันดาลโทสะที่ลูกไปบอกอะไรกับตำรวจในสิ่งที่ไม่ควรพูด แล้วก็เลยมีการทำร้ายร่างกายน่าจะเป็นลักษณะการ ตบหน้าอะไรเงี้ยสะบัดมืออะไรทำนองเนี้ยน่าจะเป็นในลักษณะอย่างนั้นนะคะอันนี้ยูทูบเบอร์ไอ้พวยพูดเองนะคะ พูดซุบซิบกันมาแล้วมันก็หลุดมาถึงดิฉันจนได้คนที่เล่าก็ยืนยันว่ามีคนพูดแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นจริงแค่ไหนแต่มีการพูดกันในกลุ่มยูทูบเบอร์ของไอ้พวย ว่าไอ้พวยเนี่ยเป็นคนอารมณ์ร้อน ร้อนไม่ร้อนเรื่องนี้ที่มีการเล่าว่ามีการทำร้าย หลานของยายจำลองจนหลานยายจำลองกลับมาที่บ้านจะเอามีดไป เล่นงานไอ้พวยเด็กตัวเท่านั้นโกรธมากเนี่ยแสดงว่าจะต้องโดนอะไรที่รุนแรง เพราะฉะนั้นเรื่องการใช้อารมณ์ทำร้ายร่างกายคนที่อ่อนแอกว่าของไอ้พวยมันน่าจะมีอยู่จริงค่ะไม่งั้นมันไม่มีประวัติพวกอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เล่าออกมาหรอกค่ะ แต่เห็นไหมคะไอ้คนที่เล่าคือใครคือไอ้ไหล ไอ้ไหลไปได้ยินมาจากใครก็ไม่รู้ ไอ้เรื่องที่ว่าไล่ตีลูกร้องลั่นสวนยาง ดิฉันก็ยังงงว่ามันมาไล่ตีถึงสวนยางที่จริงหมายถึงสวนยางข้างบ้านมันคือสวนยางตรงของพอลลี่คือตรง79หมู่2มีบ้านตั้งอยู่ใกล้ตรงนั้นฝั่งตรงกันข้ามทุกคนก็คงจะได้ยินกันอยู่ แล้วก็มีการพูดกัน ก่อนหน้าที่จะมาเป็น ถูก กล่าวหาและตกเป็นผู้ต้องหาตกเป็นจำเลยอะไรทั้งหลายจนมาถึงทุกวันนี้คนในหมู่บ้านไม่มีใครชอบหน้าไอ้พวยสักเท่าไหร่เพราะเป็นคนโผงผางเสียงดังแล้วก็ชอบอวดเก่ง อวดอำนาจอวดอะไรอยากเป็นหัวหน้าอยู่ตลอดเวลา อยากจะบงการอยากจะนี้ตรงนั้นคนก็เลยไม่ค่อยชอบขี้หน้ามันเท่าไหร่นะ อันนี้เป็นเรื่องจริง แล้วพอมีการพูดถึงเรื่อง กระบอกไม้ไผ่เกิดแต่กระบอกไม้ไผ่อะไรเนี่ยก็เป็นที่ฮือฮากันในขณะที่ไอ้ไหลบอกว่า สมพรเนี่ยไม่เคยทำอะไรให้พ่อแม่ ไม่สบายใจไม่เคย ด่าทอไม่เคยอะไรยังไงอย่าลืมว่ามันมีเรื่อง โกงเงินมีเรื่องสถุนมีเรื่องอะไรอีกสารพัดที่สมพรใส่ร้ายครอบครัว แล้วไม่ได้โดนเฉพาะครอบครัวหล่าโพสดิ้งก็โดน สาวิตรีก็โดน ไปทำแท้งไปทำอะไรนางต่ายก็โดน โดนนินทาโดนอะไรกันสารพัดสมพรนี่แหละ ทำมาแล้วทั้งนั้นค่ะ แต่วันนี้สมพรเป็นคนดีเพราะสมพรรวยสมพร ซื้อของให้แม่ให้เงินหมื่นกับแม่ให้สมพรเลยกลายเป็นคนดี แต่ไปฟังตาชาญพูดกันนะคะ
เดือนนี้นะครับ เดือนนี้ ทั้งเดือนตาผิดหวังมาตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น FC ไม่ว่าจะเป็น คนในครอบครัว โอ้โห ตาผิดหวังไปหมดนะครับ เดือนนี้ครับ แม้กระทั่งป้าครับ ป้าลุงป้าแหละ แม่ก็น้อยใจ ป้าก็น้อยใจ แม่ก็เจอป้าพูดว่าเกิดมาจากกระบอกไม้ไผ่ แม่ก็น้อยใจ ป้าบอกว่า ทำไมไปพูดออก ให้โลกโซเชียลเขารู้ มีอะไรก็คุยกัน เนาะ ตาก็หนักใจนะหนักใจจริงๆ เกิดมาเป็นคนกลาง
เห็นไหมคะตาชาญเองก็ยังแสดงความหนักใจ ว่าทำไม เอามาพูดออกสื่อทำไมมีอะไรไม่คุยกันอะไรอย่างนู้นอย่างนี้ เห็นไหมคะว่าคนที่เริ่มก่อนก็คือทางสมพร แล้วหลังจากนั้นพอสมพรพูดอย่างนี้มาไอ้ไหลก็เอาไม้ไปจ่อปากยายสมควรยายสมควรก็ลูกเลี้ยงมาเขาก็ไม่นึกถึงบุญคุณ เกิดอะไรอย่างงู้นอย่างนี้น้อยใจ ลูกไม่รับว่าแม่เป็นแม่ลูกบอกเกิดจากลูกกระบอกไม้ไผ่มันก็มีเรื่องราวอย่างเงี้ยมาตั้งแต่ตอนสมัยสมพรนั่นแหละค่ะ แต่ตอนนี้ทุกคนมาบอกว่า อุ้ยแค่กระบอกไม้ไผ่นะมัน ไม่ร้ายแรงเหมือนครอบครัวนรกหรอก คำว่าครอบครัวนรกคือครอบครัวที่ทำให้เราตกนรกค่ะ ครอบครัวที่ทำให้เราต้องตกนรกตกนรกอยู่ในใจตรงที่ว่าเป็นครอบครัวเขาเป็นพ่อเป็นแม่เรานะถ้าเราไม่รักเขาไม่ศรัทธาเขา ก็จะกลายเป็นเราเนรคุณเมื่อไหร่เราเนรคุณเราก็จะตกนรกแต่เราจะรักเราจะศรัทธาเขาได้ยังไงในเมื่อเขาทำแบบนี้ เพราะฉะนั้นไอ้วันเนี้ยแค่เอาเงินหมื่นมาให้เอาของมาให้ลังหนึ่งเอา พวงมาลัยดอกไม้มาให้แล้วทุกคนก็บอกโอ้โหเนี่ยยอดกตัญญูยอดกตัญญูดูความยอดกตัญญูจำได้ไหมคะตาชาญ ไปอยู่ กับลูกสาวตอนแรกก็ได้นอนในบ้านดีๆจากนั้นมีการสร้างห้องเพิ่มเติม สร้างห้องเพิ่มเติมแล้วก็บอกกับ FC ว่าจะให้ตาชาญมานอนเป็นสัดเป็นส่วนแยกออกมา พอห้องสร้างเสร็จคนที่นอนคือใคร บ่าวนุ กับไอ้จ่าจอมดูด ตาชาญไม่ได้นอน แล้วเลยต้องอับไปหิตัวเองมานอนอยู่ที่ ไอ้กระต๊อบน้อยลานจิตหงุดหงูตรงข้างๆนั่นแหละค่ะ เจ็บไข้ได้ป่วยอะไรลูกก็ไม่ได้เคยมาดูแลมีแต่เมียช่างพงเอาข้าวต้มเอาอะไรไปดูแลให้ ไม่เคยมาดูแลค่ะพ่ออยู่ตรงนั้นปล่อยให้พ่อนอน ฝนตกแดดออกอะไรยังไงก็ไม่ได้สนใจ ตาชาญมานอนข้างนอกตาชาญไม่ได้นอนข้างในถูกไล่ออกมาเพราะอะไร เพราะกลัวตาชาญจะไปรุ่มร่าม ก่อนหน้านั้นตาชาญไปถ่าย คลิปแล้วก็ได้เห็นว่าสองพี่น้องตีกันเรื่องแย่งกันเรื่องเกม ตาชาญก็เลยถูกคาดโทษแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือที่เขาไม่พอใจคือตาชาญคุยดึกดึกดื่นดื่น พวกเขาก็เลยรำคาญไม่พอใจ แล้วกลัวว่าถ้าตัวเองทะเลาะกันหรือพูดอะไรออกไปที่ตาชาญคุยกับ FC ทางโทรศัพท์เสียงมันจะเข้าไปในโทรศัพท์แล้ว FC จะได้รู้จะได้ยินตาชาญก็เลยต้องถูกอับเปหิไปนอนนอกบ้าน เรื่องนี้ตาชาญก็ไม่ได้พูดอะไร มากมายแต่ตอนที่กลับมาอยู่กับ ยายสมควรแล้วถึงได้เล่าเรื่องนี้ให้หลายๆคนฟัง แต่ตอนนี้สมพรเป็นนางฟ้านางสวรรค์เพราะเงิน10,000กับของขวัญกล่องหนึ่ง โอนตินชุดใหญ่โอ้โหนมแอมลีน แค่นี้ก็เป็นนางฟ้าได้ เล่นไม่ยากเนาะ เรื่องตาชาญถูกไล่ออกมาเพราะอะไรอะไรเนี่ยก้อยเป็นคนมาเล่าค่ะ ถ้าก้อยเล่าก็คือต้องมาจากไอไหล ก้อยเป็นคนมาเล่าว่าตาชาญโดนอะไรยังไงยังไงยังไงบ้าง ไปอยู่แล้วไม่มีความสุขยังไงตาชาญ ไปอยู่กับลูกสาววันไหนไม่มีความสุขกลับมาคุยกับทางบ้านยายก็มาเล่าเรื่องว่า อีแตนมันทำอย่างงู้นอีแตนมันทำอย่างนี้ก็มานั่งเล่าให้ยายฟัง ยายก็ไปเล่าต่ออีกทีหนึ่ง <laughs> จุดเทียนเวียนวนเรามาสองคนวนเอ๋ยวนเวียนวนมาถึงฝรั่งเศสจนได้อียานรู้โลกต้องรู้ค่ะ เกือบลืมไปค่ะ อีกจุดหนึ่งที่อยากให้จับสังเกตดีๆในคลิปนี้ ก็คือคำพูดของสมพรที่บอกว่าโดยเฉพาะคนในครอบครัวที่พูดถึงเรื่อง ไอ้พวยเป็นคนอย่างงู้นอย่างนี้ เราจะเห็นว่าจริงๆและใช้คนในครอบครัวเนี่ยจริงๆควรจะระบุมากกว่า เพราะว่าตาชาญก็ไม่เคยพูดยายสมควรก็ไม่เคยพูด สาวิตรีก็ไม่เคยพูด น้ำฝนยิ่งไม่พูด นางต่ายก็ไม่เคยพูด แต่คนที่พูดว่าไอ้พวย ทารุณครอบครัว ตบตีนู่นตบตีนี่ คือไอ้ไหล ไอ้ไหลเล่าว่ายายเนี่ยโกรธมาก ที่ไอ้พวยเรียกลูกสาวว่าอีสันแข้ง เรียกว่าอีสันแข้งเพราะอะไร อีถึกมันเอาสีข้างรับสันแข้งอยู่เป็นประจำ ไอ้ไหลเป็นคนพูดค่ะ ไอ้ไหลในครอบครัวมีคนเดียวที่พูดคือไอ้ไหล คุณควรจะระบุ ทุกคนจะได้เข้าใจว่าเรื่องราวพี่น้องแตกแยกกันทะเลาะเบาะแว้งกันในครอบครัว ทั้งหมดทั้งมวลนั้นต้นเหตุต้นทานคือ ไอ้ไหลค่ะ